สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่สาวตุ้มบ้านตำแยนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นวิวข้างห้องนอนพี่สาวตุ้มค่ะ มีนกเขามาจูกกรุกกรูจูกกรุกกรูแต่เช้าเลยนะคะ บรรยากาศก็เย็นสบายๆมีลมนะคะ ลมพัดผ่านห้องนอน ประตูฟาดดังปัง สาวตุ้มสะดุ้งตื่น <laughs> ลืมเอาที่เหน็บประตูเหน็บเอาไว้นะคะ วันนี้มีลมอากาศไม่ร้อนเท่าไหร่ ก็จะได้ยินเสียงนก ข้างห้องข้างห้องนอนสิไม่ใช่ข้างห้องเพราะว่าพี่สาวตุ้มเป็นบ้าน ข้างห้องนอนค่ะ เขาก็มาไซขนกลางปีกหวีผมอะนะคะ สาวตุ้มก็เลยยืนมองดูเขา เขาไม่เห็นพี่สาวตุ้มหรอก นกอะไม่เห็น สักแป๊บหนึ่งนะ เขาแงะมา <laughs> แงะมาเห็นพี่สาวตุ้ม คงอายอะ สาวตุ้มก็เลยเบนกล้องหนีไป เกรงว่าเขาจะบินหลบไปอะนะคะ เพราะว่าสาวตุ้มยังอยากมองเขาอยู่นะ มันเพลินดี สาดกล้องไปที่อื่นแป๊บหนึ่งกลับมาใหม่ ยังอยู่ค่ะ ยังอยู่แล้วขยับเข้ามาใกล้กว่าเดิมนะ แต่ก็ยังไม่กล้าจับกล้องแพลนซูมไปที่เขานะ ก็ยังแพลนกล้องไปที่อื่นอยู่นะคะ ฟ้าสวยมากเลยนะคะวันนี้ สีฟ้านะคะ ค่อยๆค่อยๆแพลนกล้องกลับมาอีกนะ เขายังอยู่ แล้วก็ขยับเข้ามาใกล้กว่าเดิม จากกิ่งเมื่อกี้อยู่ไกลเติบเนาะ <laughs> ขยับเข้ามาใกล้ ก็ยังไซขนนะ เขาเขาลืมมองไปอะว่าพี่สาวตุ้มจ้องเขาอีกแล้ว น่ารัก อยู่คนเดียว ต้องวุ่นวายกับใคร มีลมๆหน่อย เย็นสบายค่ะ ไซปีกไซขนไปนะ พี่สาวตุ้มก็จ้องเขาก็หันหลังมาทางห้องนอนพี่สาวตุ้มนะ หันหลังให้ ไม่ต้องสบตาไงคะ เพลินดีไหมล่ะ สาวตุ้มก็โชคดีนะ ห้องนอนอยู่ใกล้ต้นไม้ ก็จะเห็นนกเนี่ยแหละ มาอยู่ใกล้ๆ เย็นๆจะมากันหลายตัวเป็นฝูงนะคะ แต่อันนี้ตอนเช้านกบินออกจากรังไปหมดแล้ว ตัวนี้แค่มาแต่งตัวคนเดียวเฉยๆนะคะ มองนก มองใบไม้ที่ นะคะ เสร็จแล้วเขามองมาเห็นพี่สาวตุ้มก็เลยเอาที่กั้นเนี้ยมาบังไว้ ไม่ให้เขาเห็นพี่สาวตุ้มเขาจะได้อยู่นานๆ ที่กั้นเป็นของ เอ่อ ประเทศญี่ปุ่นนะคะ อ่านไม่ออกหรอก ก็เอามากั้นเก๋ๆไปอย่างนั้นแหละ <laughs> ยังอยู่ค่ะ ไม่ไปไหน เขาก็เห็นนะ เขาเห็นพี่สาวตุ้มนะ เขาแงะมาเห็น แต่ว่าพี่สาวตุ้มก็หมอบลง บังที่กั้นบังตา เนี่ยค่ะ ต่างคนต่างกลัวกัน กลัวว่าสาวตุ้มนี่กลัวว่านกจะไป ก็หมอบลงเวลานกหันมา แล้วก็ค่อยๆยืดคอดูเขา ถ้ายังอยู่ก็จ้อง มองเขาด้วยกล้อง ส่องทางไกลนะคะ ซูมเข้าไปใกล้ๆดูแข้งดูขาเขา <laughs> เป็นโรคจิตหรือเปล่า ไม่เคยส่องคนนะ ส่องแค่นก ส่องกระรอก ร่มรื่นค่ะ ที่ข้างห้องนอนสาวตุ้ม เป็นธรรมชาติ ธรรมชาติทำให้จิตใจผ่องใสงดงาม แล้วนี่ก็คือในห้องนอนของพี่สาวตุ้มค่ะ พี่สาวตุ้มจะปรับแต่งห้องนอน สไตล์ ญี่ปุ่น นะคะ โคมไฟนี้ก็เป็นลูกคิด นะคะ ที่พี่สาวตุ้ม ซื้อมาจาก เอ่อ เมืองจีนสมัยโอ้นานแล้วนะคะ เครื่องคิดเลขโคมไฟตัวนี้ สามสิบ ปีได้แล้วมั้งคะ สมัยที่พี่สาวตุ้มไปเมืองจีน ก็ถือติดไม้ติดมือมา ซื้อติดไม้ติดมือมา เพราะว่าสาวตุ้มชอบเครื่องเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นของเก่าแล้วก็เป็นไม้นะคะ แล้วก็ผนังนี้ก็จะ เอ่อ ตกแต่งด้วยกรอบรูปส่วนใหญ่จะเป็น ของญี่ปุ่นนะคะ นี่แหละค่ะ ห้องนอนพี่สาวตุ้ม อยู่คนเดียว สบายเตียงใหญ่ๆนอนไม่ต้องมาแบ่งใคร ไม่มีใครมาแย่งผ้าห่ม มองภาพ อันนี้คือโคมไฟ ไม่ใช่ โคมไฟใช่ไหม โคมไฟ ในห้องนอนพี่สาวตุ้ม มันเหมือนสุ่มหาปลาเลย นะคะ ก็เป็นไม้ ลมพัดมันก็จะปลิวว่อนสวยแบบนี้แหละค่ะ นะคะ